เอาธรรมนำหน้าธรรมคือความจริง พูดโดยที่ไม่เกรงกลัวใครท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการวันนี้เป็นรายการที่ หนึ่งร้อยสี่ เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่ ท่านผู้ชมครับเป็นวาระครบรอบ สอง ปีเต็มของการจัดรายการคุยทุกเรื่องสนธิท่านผู้ชมครับผมจัดรายการนี้ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่ออกจากเรือนจำมาหลังจากใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ สอง ปี สิบเอ็ด เดือนกับ ยี่สิบเจ็ด วันออกมาประมาณวันที่ สาม หรือวันที่ สี่ นะฮะกันยายนนะฮะวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนแรกก็เป็นการไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage รายการคุยทุกเรื่องสนธิท่านผู้ชมครับมีคนกดไลค์เพียง หกหมื่นแปดพัน คนแล้วตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มดำเนินการในแพลตฟอร์ม YouTube ที่ชื่อsondhitalkคู่ขนานไลฟ์สดผ่านทั้งสองแพลตฟอร์มมาเลยท่านผู้ชมครับขออนุญาตเอาตัวเลขมาเล่ากันให้ฟังและเพื่อท่านผู้ชมจะได้รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่ได้มาชมรายการนี้แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมคนที่มาชมรายการนี้ชมเพราะว่าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมชมเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของผมและชมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าผมพูดอะไรบ้างเพื่อที่จะมาตอบโต้ผมนะฮะหรือว่าจะมาด่าทออย่างหยาบคายนะฮะสองปีที่แล้วนะฮะ Facebook ของsondhitalkมีคนกด follow หกหมื่นแปดพัน คนวันนี้ท่านผู้ชมครับมีคนกด follow สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม คนตัวเลขณวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วน YouTube ของsondhitalkมีคน Subscribe ตัวเลขณ สิบเก้า กันยายนเช่นกัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คนรวมทั้งสองแพลตฟอร์มแล้วมีคนเข้ามาดูถึงติดตามและ Subscribe ทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม คนซึ่งถ้าเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็จะมีคนเข้ามาดูทั้งสองแพลตฟอร์มเกิน ห้า ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าไปในสู่เรื่องวิธีการทำงานของผมนะฮะเล็กๆน้อยๆเรามาดูสถิติที่น่าสนใจกันบ้างสถิตินี้เป็นสถิติที่ทั้ง Facebook และ YouTube ได้มีอยู่ใน Back Office สามารถจะเปิดเข้าไปดูได้สำหรับคนที่ทำงานมีคนชมวิดีโอนะฮะไปแล้วกว่า สามร้อยเก้าสิบ ล้านครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชมวิดีโอมากกว่า หนึ่ง นาทีเป็นต้นไปรวมแล้วมีคนชมวิดีโอทั้งหมดทั้งหมดเลยนะฮะสองปีนี้ สามพัน ล้านนาทีผู้ชม engagement engagement คือคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามาออกความเห็นคอมเมนต์เข้ามากดไลค์เข้ามากด follow นะฮะนี่คือ engagement ซึ่งสำคัญมากผู้ชม engagement สี่ร้ ร้อยสี่สิบห้าจุดสอง ล้านครั้งและเข้าถึงคนคือ Reach เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านคน รายการใน Facebook ไม่มีการบูสต์เลยแม้แต่นิดเดียวเป็นตัวเลขที่เป็นออร์แกนิกทั้งสิ้นรายการนี้ไม่เคยจ่ายเงินค่า boost จำนวนคนเข้ามาดูในเพจนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวสองปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ YouTube อย่างเดียวมีคนเข้าไปชมแล้วมากกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้านวิวคิดเป็นเวลารายการชมรวมมากกว่า ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านชั่วโมงน่าสนใจท่านผู้ชมครับกลุ่มผู้ชมตามอายุน่าสนใจมากท่านผู้ชมรู้ไหมฮะกลุ่มคนที่ชมมากที่สุดอายุมากที่สุด ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีคนวัยทำงานทั้งสิ้นรองลงมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าถึงสามสิบห้าสิบสี่ ปีอีก สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีท่านผู้ชมครับอายุคนที่เกิน หกสิบห้า ก็ไม่น้อย สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคลิปทาง YouTube และทาง Facebook ที่มีคนชมเกิน หนึ่ง ล้านวิวท่านผู้ชมครับมีทั้งหมด ห้าสิบ คลิปมีหลายอย่างผมยกตัวอย่างมากันก็แล้วกันฮะท็อป สามสิบ ถลกหนังหน้าเสียนักบุญตอนที่ เจ็ดสิบสอง แปดล้านสองแสนห้าหมื่น เครือข่ายตั๋วช้าง สี่ล้านสี่แสน ไม่มีราคาผมพูดถึงคุณณวัฒน์อิสระไกรศีล สามล้านเก้าแสน แหล่งผลิตยาเสพติดของเอเชีย สามล้านแปดแสน เปิดที่แรกเสียโป้ควงปืนไล่ถล่มคู่ต่อสู้ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น แถได้โล่ สองล้านเก้าแสน โจรยานรกซักซัดทอดบิ๊กตำรวจ สองล้านเก้าแสน ใหญ่ตัดใหญ่สุชาติชนต่อศักดิ์ สองล้านหกแสน บิ๊กแป๊ะพูดไม่เก่งเน้นทำงาน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อีกเยอะครับผมไม่ไม่จำเป็นต้องอ่านให้ครบมันมากทั้งหมด สามสิบ รายการนะฮะแม้กระทั่งข่าวต่างประเทศมึงแน่จริงสายม้าเข้ามาคือการตั้งรับของจีนต่อการรุกรานสหรัฐและพันธมิตร หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ วิวมีอีกเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งของ YouTube ก็มีอยู่ทั้งหมดที่ YouTube มีผู้ชมเกินกว่าล้านวิวมีทั้งหมด สามสิบห้า คลิปนะฮะเยอะมากนะฮะผมคงจะไม่เล่าให้ฟังก็แล้วกันนะฮะสรุปง่ายๆว่าสองปีที่ผ่านมานี้ยอดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยอดที่สูงมากสูงมากจนกระทั่งผมมีข้อคิดอยู่บางประการในเรื่องของการทำรายการแบบนี้ท่านผู้ชมครับจะต้องเล่าปรัชญาการทำงานของผมซะก่อนเหตุผลที่มีท่านผู้ชมเข้ามาชมรายการนี้มากก็เพราะว่าเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่กล้าพูดความจริงเหมือนที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าผมเอาธรรมนำหน้าธรรมคือความจริง พูดโดยที่ไม่เกรงกลัวใครเพราะผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ขาดความจริงผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากจนเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไประรานเพื่อนสื่อมวลชนคนอื่นเขาแต่ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่สุดการที่มีท่านผู้ชมเข้ามามากขนาดนี้ก็เพราะว่าท่านไม่สามารถจะหารายการที่ท่านสามารถจะรับทราบองค์รวมทั้งหมดเรื่องราวต่างๆที่มีในวงการโดยมีการวิเคราะห์เจาะลึกหาข้อมูลให้เพียบพร้อมอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนท่านผู้ชมครับรายการนี้เนี่ยเกิดมาจากแรงบันดาลใจของผมตอนที่ผมออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วผมเริ่มทำมากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนมาจนถึงวันนี้ช่วงนั้นผมอายุเพียง เจ็ดสิบสอง ปีปีนี้ผม เจ็ดสิบสี่ แล้วผมได้ปรารณาตัวผมเองมาตลอดว่าผมไม่อยากจะแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานผมอยากเอาประสบการณ์ในชีวิตผมที่จะหาคนมีประสบการณ์อย่างผมหาได้ยากมากที่ผ่านการศึกษามาระดับสูงจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อในต่างประเทศได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มาถึงสองและสามมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศและต่างประเทศผ่านคุกผ่านตารางมาผ่านการฟ้องร้องมาผ่านการลอบสังหารมาเห็นมาหมดทุกอย่างเห็นเนื้อแท้ตัวตนที่แท้จริงของนักการเมืองทุกคนว่าทุกคนหิวแสงหมดแล้วนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณวันนี้เป็นคนที่พูดความจริงยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นการสร้างจิตวิทยามวลชนเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาเห็นด้วยท่านผู้ชมครับคนไทยเป็นคนที่สมาธิสั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วท่านมีอารมณ์ทันทีแต่พอท่านผ่านไปสักพักหนึ่งท่านก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วผมเป็นคนที่ไม่ลืมและผมเคยพูดท่านผู้ชมมาจำได้ไหมท่านผู้ชมที่ดูผมมาตลอดจะรู้ว่าผมพูดว่าอะไรไม่สำคัญเท่ากับต้องเข้าใจป่าทั้งป่าที่มาที่ไปมันมีหมดแล้วมิติมุมมองนั้นขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมมองปัญหานี้ด้วยมิติใดผมมีหน้าที่เปิดมิติใหม่ๆมุมมองใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้เอามาคิดและที่สำคัญที่สุดผมมั่นใจว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่เอามุมมองทางต่างประเทศที่คนอื่นไม่มีเพราะว่าหลายคนใช้มุมมองทางต่างประเทศที่มุมมองจากสำนักข่าวตะวันตกไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี แต่ผมเอามุมมองทางประวัติศาสตร์ที่ผมเรียนมามุมมองของสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นของทางรัสเซียจะเป็นของตะวันออกกลางของอัลจาซีราของ Global Times ของจีนของ People's Daily ของจีนของ ซี เอ็น เอ็น ของ บี บี ซี ของทุกอันเอามาขยำรวมกันแล้วก็ใช้ความรู้ปัญญาของผมที่สั่งสมกันมาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มเรียนจบมหาวิทยาลัยมาร่วมเกือบเกือบห้าสิบปีแล้วสังเคราะห์มันออกมา และก็วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมชม ทุกวันนี้ท่านผู้ชมฟังข่าวก็คือข่าวใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แม้กระทั่งอย่างไรและทำไมนั้นแทบจะไม่มีส่วนผมเนี่ยกลับอธิบายเรื่องอย่างไรและทำไมทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรและจะมีผลอย่างไรบ้างท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมภูมิใจมากในสองปีที่ผ่านมานี้ท่านผู้ชมก็รู้ที่ติดตามมารายการผมเป็นจุดเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะการลดค่าไฟสมัยที่คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการพลังงานประกาศลดมาก็เกิดเพราะความกดดันจากรายการคุยทุกเรื่องสนธิเดิมทีการไฟฟ้าจะลดให้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าสำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าแอมป์ผมก็บอกว่าห้าแอมป์นี่มันไฟศาลพระภูมิก็เลยกลายเป็นสิบห้าแอมป์ทีหลังนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง ท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายนครหลวงท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคผมขอกราบเรียนอย่างนี้ผมทราบดีว่าทุกท่านพนักงานท่านทุกคนเงินเดือนก็เกือบเกือบเท่ากับภาคเอกชนเผลอๆมากกว่าภาคเอกชนด้วยซ้ำท่านยังมีโบนัสการันตีให้สองเดือนมั่งสามเดือนมั่งท่านครับประชาชนจะอดตายหากันแล้วท่านก็ยังเป็นห่วงว่ารายได้การไฟฟ้านครหลวงรายได้การไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาครายได้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะตกเงินไม่มีท่านมีเงินและโฆษณาที่คุณบอกโอ้เพราะนครหลวงเพราะฝ่ายผลิตมันทำให้ประเทศชาติสว่างโอ้ยเท่ท่านผู้ชมครับเท่กินไม่ได้วันนี้เอาความจริงมาพูดกันแล้วทุกคนต้องช่วยกันเราไม่ช่วยเรื่องนี้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเข้าใจไหมฮะงั้นไฟฟ้าน้ำประปาในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสาธารณูปโภคอย่างเช่นไฟฟ้าประปารถเมล์การขนส่งของรัฐรัฐจะต้องสนับสนุนต้องให้ประชาชนใช้จ่ายในเรื่องสาธารณูปโภคนี้ในราคาที่ถูกเท่าที่ถูกได้ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดหลายๆเรื่องนั้นเกิดเพราะความกดดันคดีบอสอยู่วิทยาก็เป็นคดีที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่ผมขุดถึงเบื้องลึกท่านผู้ชมจำได้ไหมคดีบอสตอนนั้นผมออกรายการจันทร์พุธศุกร์เพราะอะไรเพราะว่าทันทีที่สำนักอัยการสูงสุดแถลงข่าวออกมาผมต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะจับโกหกอัยการสูงสุดคือคุณวงศกุลที่กำลังจะเกษียณอายุแล้วไม่ยอมจะรับตำแหน่งอะไรอีกต่อไปผมเป็นคนตั้งคำถามเรื่องคุณเนตรจนกระทั่งวันนี้คณะกรรมการกอคณะกรรมการอัยการมีมติแล้วว่าจะสอบสวนคุณเนตรในกรณีผิดวินัยร้ายแรงถ้าผิดอย่างนั้นจริงก็ต้องให้ออกจากราชการเลยทำให้ประวัติคุณเนตรนั้นด่างพร้อย นายวรยุทธ์อยู่วิทยาได้ขับรถเฟอร์รารี่ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐจนเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้ชมมาจบเอาปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ทางอัยการก็มีคำสั่งสั่งไม่ฟ้องนายบอสเขาก็เอาสำนวนของตำรวจมาเนี่ยดูว่าขาดอะไรอ๋อขาดเรื่องอะไรมะเรื่องต้องมีพยานต้องมีพยานว่านายบอสขับรถไม่เร็วกลายเป็นว่านายบอสไม่ผิดท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเอกสารขอความเป็นธรรมร้องความเป็นธรรมที่ส่งมาจากคณะกรรมาธิการยุติธรรมกิจการตำรวจและกฎหมายเอกสารนั้นส่งไปให้อัยการสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วท่านวงศ์สกุลเข้ามาเป็นอัยการสูงสุดปี หกสิบสอง เมื่อส่งมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วมันจบไปแล้วยุติไปแล้วโดยสิ้นเชิงแล้วจู่ๆท่านอัยการสูงสุดมอบให้คุณเนตรรองอัยการสูงสุดมาดึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงท่านวงศ์สกุลท่านจะติดชึ่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วความรับผิดชอบท่านอยู่ที่ไหนท่านคืออัยการสูงสุดท่านจะมาติดชึ่งติดชึ่งอย่างนี้อยู่ไม่ได้ท่านต้องชี้แจงและทำไมเรื่องใหญ่ๆแต่ละเรื่องท่านใช้คุณเนตรตลอดแล้วเรื่องใหญ่ๆทุกเรื่องพอท่านใช้ปั๊บท่านติดชึ่งไม่อยู่เลยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อพิจารณาแล้วมีเสียงส่วนใหญ่ในนั้นบอกว่าให้ยุติการสอบสวนต่อแทนที่มีคำสั่งออกมาเลยว่าสืบเนื่องจากพันตำรวจโทที่เป็นสารวัตรปราบปรามที่เอาพยานเท็จมาเป็นตัวแทนในบอสคนนี้ต้องให้ออกจากราชการความผิดร้ายแรงขนาดไหนคนคนนี้เนี่ยฉีกหลักการของความยุติธรรมที่ตำรวจควรจะมีทิ้งยังได้ดิบได้ดีมาเป็นอยู่ที่สน.ท่าเรือพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกสร้างเรื่องเท็จเพื่อกันพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงออกมาว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้ดิบได้ดีขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนอย่างนี้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้ชมยังมีความหวังอยู่หรือเปล่าเรื่องตำรวจมีใครกล้าพูดมั่งเรื่องยาไอซ์ หนึ่งจุดห้า ตัน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลมีใครกล้าพูดมั่งก็กลายเป็นผมกล้าพูดอยู่คนเดียวเพราะว่าสำหรับผมแล้วความยุติธรรมในสังคมมันมีไม่ได้ถ้าความยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ชมเกิดขึ้นเพราะเหตุหนูไม่รู้ได้มีการเตรียมเบิกทางไว้เรียบร้อยแล้วค่าเบิกทางคือเม็ดเงินสิบห้าล้านบาทคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตมีปัญหาเรื่องยานพาหนะมีการเปลี่ยนกะเข้าเวรโดยที่ชุดพี่สั่งเคลียร์แล้วเนี่ยมันเป็นชุด กะเก่ากะใหม่เข้ามาเป็นชุดท่านผู้ชมผมเรียกว่าชุดหนูไม่รู้ <laughs> ก็เลยได้ยาล็อตใหญ่ผู้ต้องหาและพยานกล่าวซัดทอดไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองคนยศพลตำรวจเอกคนหนึ่งอีกคนคือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลประชาชนคนไทยไม่ได้โง่หรอกคุณรู้ไหมว่าประชาชนคนไทยกำลังจับตาดูพวกคุณอยู่เรื่องนี้โคตรมีนัยยะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชาติบ้านเมืองโคตรจะใหญ่เลยเหมือนอย่างที่ผมพูดว่ามันสะท้านฟ้าสะเทือนดินเรื่องทนายคำสิงห์ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่น้องที่โดนข้อกล่าวหาเรื่องเกี่ยวกับซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สามีซึ่งเอาไปส่งยาบ้าแล้วน้องไม่รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยน้องติดคุกฟรีมาเกือบสามสิบเกือบเกือบยี่สิบเดือน ต้องขุดเรื่องนี้ขึ้นมาต่อสู้ให้น้องต่อสู้ให้ทนายคำสิงจนกระทั่งน้องได้รับคำพิพากษาศาลฎีกาว่าน้องไม่ผิดแล้วก็ต่อสู้เพื่อให้ได้รับเงินชดเชยจากกองทุนกระทรวงการยุติธรรมและน้องก็เป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นคดียาเสพติดที่ศาลพิพากษาแล้วว่าไม่ผิดในที่สุดแล้วกระทรวงยุติธรรมก็ตัดสินใจจะจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับน้อง เด็กคนนี้เป็นลูกคนจนพ่อแม่ทำนาอาชีพส่วนตัวก็คือเป็นคนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารโดนคดียาเสพติด สี่สิบเอ็ด เม็ดที่แฟนตัวเองบนเอาไปขายโดยตัวเองไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวก็ยังโดนข้อหาสมคบเด็กคนนี้ถูกจำคุกอยู่ ยี่สิบเอ็ด เดือนในระหว่างรอคดีอยู่ไม่มีใครช่วยเลยแม้แต่นิดเดียวสู้ชีวิตด้วยชะตากรรมพ่อแม่นั่งร้องไห้อยู่ที่โรงตีนโรงศาลทนายก็ไม่รับว่าความน้องแนนโชคร้ายที่เป็นคนจนไม่มีอำนาจเหมือนพลตำรวจโทต่อศักดิ์ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยศใหญ่ๆอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แอบช่วยเหลือน้องแนนหาเช้ากินค่ำทำงานอยู่ในห้องอาหารเป็นสาวเสิร์ฟน้องแนนเลยต้องติดคุกยังมีอีกหลายเรื่องท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับถ้าเราทำอะไรท่านผู้ชมได้ดูรายการแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วหลายๆเรื่องที่ผมพูดนั้นก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงแต่ผมไม่เคยอ้างเครดิตเพราะผมรู้ว่าท่านนายกคนนี้ท่านเป็นคนที่เสียหน้าไม่ได้แต่ทุกอย่างหลายอย่างที่ผมพูดออกไปท่านก็แอบเอาไปทำแต่ผมไม่เคยทวงไม่เป็นไรขอให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผมก็มีความสุขใจสิ่งที่ผมกังวลที่สุดในขณะนี้ท่านผู้ชมครับคืออำนาจรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐราชการมีอำนาจล้นฟ้าท่านผู้ชมดูสบคสิท่านผู้ชมดูกระทรวงสาธารณสุขสิท่านผู้ชมดูบรรดาหมอที่เป็นอธิบดีต่างๆสิท่านผู้ชมดูกระทรวงต่างๆสิทุกคนใหญ่ครับฟ้าหมดประชาชนต่ำต้อยเรี่ยดินผมต้องลุกขึ้นมาสู้ให้กับประชาชนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากหน่วยงานราชการซึ่งเรื่องราวต่างๆนี้มีจนนับไม่ถ้วนท่านผู้ชมครับทุกวันนี้ผมได้รับคำร้องเรียนมาจนกระทั่งผมทำไม่ทันและผมก็ต้องค่อยๆคัดทีละเรื่องและผมดูว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบในวงกว้างยังไงยิ่งกระทบในวงกว้างผมก็ยิ่งต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหลายคนเอาเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมทะเลาะเบาะแว้งกันศาลพิพากษาให้เขาแพ้คดีผมจะไม่ค่อยยุ่งจากเรื่องพวกนี้เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวทะเลาะกันเรื่องมรดกกล่าวหาว่าศาลนั้นเข้าข้างฝ่ายโจทก์ศาลนั้นเข้าข้างฝ่ายจำเลยผมจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แต่เรื่องอะไรก็ตามถ้ามันกระทบสังคมโดยส่วนรวมผมเป็นคนที่ ไม่ได้มีจุดยืนตายตัวว่าเรื่องอย่างนี้ผมจะไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องอย่างนี้ผมจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ผมเอาธรรมนำหน้าธรรมก็คือว่าความจริงมันอยู่ที่ไหนและผมพิจารณาจากสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบเช่นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเหมือนกับการออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์เพราะผมเห็นว่าสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่สังคมไทยต้องมีอยู่และผมก็มาต่อสู้ในเรื่องของพพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรที่ผมบอกว่าในที่สุดแล้วคณะราษฎรที่แท้ก็คือคณะโจรนั่นเองและผมก็เอาข้อมูลต่างๆมายืนยันสิ่งที่ผมพูดว่าคณะราษฎรคือคณะโจรจนกระทั่งอย่างน้อยที่สุดผมภูมิใจว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มรู้แล้วว่าคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ที่เด็กๆเชิดชูกันที่แท้คณะโจรหรือจอมพลป.พิบูลสงครามที่เป็นวีรบุรุษในสายตาของเพนกวินที่แท้ก็คือโจรคนหนึ่งจนกระทั่งช่วงหลังแล้วพวกเด็กสามนิ้วก็ไม่พูดถึงคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า อีกต่อไป การปฏิรูปสถาบันสิบข้อนั้นเป็นหมากกลที่วางเอาไว้แต่ทั้งหมดนี้คือการต้องการจะล้มสถาบันกษัตริย์อย่าไปเชื่อว่าคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นเนี่ยในสายตาเด็กนั้นมันคือคนที่เปลี่ยนแปลงประเทศน่าจะได้รับการเทิดทูนเชิดชูมีการแม้ทั้งจะพยายามปักหมุดครั้งใหม่คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ยกเว้นคนบางคนนอกนั้นแล้วท่านผู้ชมครับแม่งโจรทั้งนั้นไม่ได้ต่างกับโจรสมัยนี้เลยที่อยู่ในการเมืองและในทหารบางคนสำหรับผมแล้วโจรครับท่านผู้ชมวันนี้ผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยจะมาเบิกเนตรเด็กรุ่นใหม่พวกคุณบ้างเพนกวินหรือพริษฐ์ชีวารักษ์เชิดชูจอมพลปแต่ผมคิดว่าคุณพริษฐ์เอาข้อมูลข้อความบางส่วนเสริมเติมแต่งปั้นแต่งซึ่งสำหรับผมแล้วจอมพลปไม่ใช่วีรบุรุษจอมพลปก็คือมหาโจรเป็นเผด็จการตัวพ่อชอบทำตัวเสมอกษัตริย์นี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่ผมได้ทำไปผมภูมิใจที่เอาความจริงมาเสนอและผมภูมิใจที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมหรือพี่น้องประชาชนที่ดูรายการผมให้เห็นว่าเฮ้ยข้อเท็จจริงคุณสนธิเสนอมาอย่างนี้ไหนดูอีกฝั่งเขาว่าอย่างไงในที่สุดแล้วข้อเท็จจริงของผมก็มักจะชนะท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมติดตามผมมาตลอดผมเป็นคนแรกที่พาพวกเกรียนคีย์บอร์ดขึ้นศาลท่านผู้ชมจำได้ไหมผมบอกแล้วว่าถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่เป็นไรแต่กรุณาใช้ภาษาชาวบ้านที่สุภาพแต่ให้ของลับผมพูดจาหยาบคายผมพาดพิงไปถึงบิดามารดาผมด่าผมด่าผมเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายให้ของลับผมให้หน้าผมเป็นหน้าอวัยวะผู้หญิงเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ผมต้องสั่งสอนคนปากเสียหยาบคายให้มีมารยาทในสังคม โซเชียลผมต้องสั่งสอนและผมก็ฟ้องมาตั้งไม่รู้กี่รายแล้วจนกระทั่งหลายคนตอนช่วงหลังเห็นว่าผมออกมาแล้วฟ้องก็เลยรวบรวบรวมความกล้าที่จะออกมาฟ้องบ้างจนกระทั่งวันนี้การฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดกลายเป็นงานประจำงานหนึ่งไปแล้วถึงกับมีคนตั้งชมรมขึ้นมาเพื่อช่วยฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรียกค่าบริการไปนี่คือสิ่งที่ผมได้ทำให้กับสังคมนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าท่านผู้ชมเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมากมีบุญคุณกับสังคมไทยท่านผู้ชมดูรายการผมแล้วท่านผู้ชมแชร์ออกไปเรื่อยๆแชร์ไปมากมายแชร์ไปมากมายเลยเยอะแยะไปหมดเลยและนี่คือสาเหตุว่าทำไมคนที่ดูรายการผมมีอยู่ทั่วประเทศมีอยู่หลายจุดที่บางครั้งผมเองยังไม่รู้เลยว่าไปถึงขนาดนั้นแล้วบ่อยครั้งที่ผมเจอคนที่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมดูผมประจำขอบคุณมากที่ช่วยเอาความจริงมาพูดให้เข้าใจอันหนึ่งที่ผมมีคุณสมบัติผมยอมรับผมไม่ปฏิเสธผมสามารถพูดเรื่องที่มันสลับซับซ้อนยุ่งยากให้เป็นภาษาชาวบ้านที่ทำท่านผู้ชมครับการทำงานของผมเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะหนักท่านผู้ชมอย่าคิดว่าการที่ผมมาออกมาไลฟ์สดนี้เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่ทำกันมีกล้องอยู่ตั้งแล้วก็นึกจะพูดอะไรก็พูดไปไม่ใช่ผมประชุมทุกวันจันทร์ตอนเช้าทุกวันศุกร์เมื่อวันเนี้ยพูดจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนเที่ยงทานข้าวกันผมทานกับทีมงานคำถามผมถามคำแรกคืออาทิตย์หน้าจะคุยกันเรื่องอะไรแต่ละคนก็เสนอมาเสนอมาเสนอมาผมก็มีความคิดของผมแล้วเราก็ค่อยๆตกผลึกไปเรื่อยๆว่าในสุดเราจะเอาเรื่องอะไรบ้างผมมีทีมงานที่เก่งขยันขันแข็งผมมีหลานชายผมคุณอ๊อฟวริศลิ้มทองกุลนะครับและภรรยาเขาคือคุณดวงพรลิ้มทองกุลปอเขามีศักดิ์เป็นหลานผมเพราะเป็นลูกพี่ชายผมแต่ว่าเขาเป็นทีมงานค้นคว้าวิจัยผมและคุณหยกศิยาพัฒน์คูศรีสามคนนี้เป็นและคุณสุปราณีคงนิรันดร์สุขสี่คนนี้คือทีมงานค้นคว้าวิจัยให้ผมโดยที่ค้นคว้าวิจัยไปในแนวทางที่ผมกำหนดผมฟังเรื่องแล้วผมรู้ว่าทิศทางของข่าวจะต้องไปอย่างนี้จะต้องหาข้อมูลตรงไหนบ้างตรงไหนให้ไปค้นมาเพื่อมาสนับสนุนคำพูดของผมที่ผมจะพูดในประเด็นนี้ทั้งสี่คนนั้นทำงานกันอย่างหนักแทบจะไม่มีวันหยุดหลายครั้งทำงานข้ามคืนเพื่อจะส่งข้อมูลมาให้ผมเพื่อให้ผมมาซึมซับและผมมีทีมงานทางด้านฝ่ายผลิตนำโดยคุณธีรทวัฒน์หรือชื่อเล่นชื่อใหม่และอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นนบไม่ว่าจะเป็นเก่งไม่ว่าจะเป็นปอไม่ว่าจะเป็นบอลซึ่งเป็นทีมงานอยู่กับผมมาตลอดแล้วคนผู้นี้ทำงานหนักมากตัดต่อคลิปต่างๆออกมาเรื่องบางเรื่องที่ผมพูดสองชั่วโมงสิบนาทีบางครั้งอาจจะต้องตัดต่อเป็นคลิปออกมาได้จนถึงเจ็ดถึงสิบคลิปเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านจะไม่ชอบดูทีเดียวสองชั่วโมงกว่าแต่ชอบดูสิบห้านาทียี่สิบนาทีแต่โดยเฉลี่ยแล้วท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมออกรายการแล้วพอจบรายการก็จะมีคนเข้ามาดูเฉลี่ยประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คนทุกอาทิตย์นอกจากเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจอย่างเรื่องอาชญากรรมเรื่องโน้นเรื่องนี้ ยอดอาจจะขึ้นถึง แปดแสน เก้าแสน เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับงานที่พวกผมทำนี้ไม่ใช่สุกเอาเผากินโชคดีที่ผมเป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือต้นฉบับที่ทีมงานส่งมาให้ผมดูนั้นก็เป็นต้นฉบับที่ผมจะต้องซึมซับเข้ามาเมื่อผมอ่านแล้วผมเห็นว่าตรงนี้ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมผมจะยกหูโทรศัพท์ทันทีไปหาทีมงานผมไปหาหลานชายผมคุณวริศลิ้มทองกุลหรือภรรยาเขาคุณดวงพรลิ้มทองกุลอธิบายเขาฟังว่าตรงนี้ยังขาดข้อมูลอะไรบ้างเขาก็รีบหามาให้ทันทีเลยท่านผู้ชมครับนี่คืองานทั่วๆไปที่เราทำอยู่ทุกอาทิตย์ท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยสี่อาทิตย์ทำงานโดยไม่มีความไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีอาทิตย์ไหนที่หยุดจากคนที่อายุเจ็ดสิบสี่ปีนี้ท่านผู้ชมครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่าภูมิใจไหมมีความสุขมากกว่ามีความสุขที่ได้ทำอะไรที่ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมครับผมเสียใจไหมที่ผมโดน YouTube บล็อกสามครั้งเสียใจผมว่าอะไรเขาไหมไม่ว่าเพราะว่าเป็นกติกาที่เขากำหนดมาตั้งแต่ต้นด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมจำได้ไหมผมบอกว่าไม่เกินตุลาคมนี้แล้วเดือนหน้าแล้วเราจะเริ่มทดลองแอปพลิเคชัน sondhitalk ซึ่งเราใช้สตรีมมิ่งของ Tencent จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่เกี่ยวกับ YouTube แต่ว่าจะมีการถ่ายทอดคุยทุกเรื่องกับสนธิเหมือน Facebook และ YouTube และจะมีมากกว่านั้นอีกเยอะที่ไม่สามารถจะมาลงใน Facebook และ YouTube ได้ท่านผู้ชมต้องการดูความหลากหลายดูความจริงดูความหลากหลายในเรื่องราวต่างๆเข้ามาในที่แอปพลิเคชันอันนี้ได้และจะประกาศให้อย่างเป็นทางการท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าคนที่เป็น hardcore ของผมจริงๆจริงๆเลยก็มีอยู่ประมาณหนึ่งล้านคนผมหวังว่าท่านทั้งหนึ่งล้านคนจะมาเป็นสมาชิกแอปพลิเคชันอันนี้และอีกหน่อยถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องพูดอะไรที่มันไม่ใช่นโยบายของบริษัทฝรั่งที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเราก็สามารถจะมาพูดในแอปพลิเคชันอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นในความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่คนจัดรายการส่วนใหญ่จะฟังข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น จะฟังข่าวจาก บี บี ซี แต่ไม่ใช่ผมคนไม่ใช่ผมจะไม่ฟังข่าวจากพวกเขาคนเดียวและผมจะมีมุมมองที่ผมจะชี้ให้เห็นว่าบางครั้งประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาที่หลายๆคนเทิดทูนยังกับเป็นบิดาบังเกิดเกล้าว่าเป็นเจ้าลัทธิประชาธิปไตยแท้ที่จริงแล้วก็คือเป็นประเทศที่เลวทรามต่ำช้าที่สุดในประเทศหนึ่งตามประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรายการผมมาเป็นเวลาสองปีหนึ่งร้อยสี่อาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีแล้วก็จะเป็นไปต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชม